สวัสดีชาว eFootball ทุกท่านด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jock Channel นะครับ วันนี้นะครับเรามีนัดสำคัญนะครับ ที่จะมาดวลกับพาทินนะครับ ซึ่งเขา stream อยู่ใน TikTok นะครับ เออใครจะตามไปดูได้นะครับผมหลัง หกโมงอ่ะประมาณทุ่มหนึ่งก็เขาก็ขึ้น stream แล้วนะครับอ๋อใครจะไปเล่นกับเขากับแกก็ ไปเล่นได้นะครับ ซึ่งวันนี้เรายังไม่เคยดวลกันนะครับ ทั้งสองคนเลยนะครับ ยังไม่เคยดวลสักครั้งหนึ่งเลย ยังไม่เคยเลยนะครับผม วันนี้ เราจะมาดวลนะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม เป็นทางด้านของพาคินก็จะใช้แผนนี้เลยครับ สี่ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับ ซึ่ง ต้องบอกก่อนนะว่ากองหน้าคู่ทุกตัวเนี่ยใช้กองหน้าคู่ แผนกองหน้าคู่เนี่ยต้องบอกว่าเขาจะเล่นสวนกลับนะครับ แต่ถ้าใช้ กองหน้าสามคน อย่างที่เราใช้เนี่ย สี่ สอง หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม ก็แล้วแต่นะครับผมกองหน้าสามนะครับกองหน้าหนึ่งอ่ะปีกสองนะครับ อันนี้ก็จะเล่นหลายรูปแบบหน่อยนะครับผมไม่ว่าจะการ อาจะเปิดโมง การครองบอล การเจาะกลางก็ได้นะครับแผนนี้นะครับถือว่าสุดนะครับผม ก็
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
ตามนั้น นะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมชาว
Conditions absolutely beautiful.
eFootball ทุกท่านด้วยครับกับผม นายเจาะนะครับเป็นผู้
Perfect for the beautiful game.
บรรยายในเกมนี้นะ
Temperatures are kind as well.
ครับ
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
เอาละครับเป็น ทางด้านของอ่า ริเวอร์เพลทนะครับ เล่น ก่อนนะครับบุกจาก
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ซ้ายไปขวานะ ครับ มากับชุด เสื้อสีขาวแดงนะครับ
It surely must be.
บุกจังหวะนี้ก็หาโอกาส
And nobody in this atmosphere can hide from the truth about how much this game matters.
ยังไม่ได้ครับริเวอร์เพ ลท เดี๋ยวนะก็ สเปนนะครับได้บอล
The scene overflows with colour
คิมิช เบน ไวท์
and passion.
คิมิชครับ ดิแคลนไรซ์เปิด
We have already started here.
ซ้าย ถึงเนมาไม่ถึงครับโดนมนสกัดไปก่อน ดิแคลนไรซ์ได้บอลอีกครั้งหนึ่ง คืนไปขวาเมสซี่
Messi.
เมสซี่เลือกยังไงตรงกลาง
This is pro.
ไม่ได้ไปโล่ยิงติดบล็อกออกหลังไปเตะมุม
Shot goal! And he's really put himself on the line here.
โอกาสแล้วนี่ก็เกือบจะได้ประตูนะครับทางด้านของสเปนนะฮะ
Spain with their first corner, the first in the game for either side, actually.
เปลี่ยนทางด้านของ ใคร ไปทางด้านของเมสซี่นะครับ ฝั่งนี้ต้องเปิดด้วยเท้าซ้ายนะครับ เมสซี่นะครับเปิดมาเสาแรกแล้ว โอ้ โหเล่นโฉก
Well, it's gone out again, and so we'll have a repeat corner.
ทิ้งไปก่อนครับ เป็น ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับทางด้านของสเปน
Corner number two, then.
แต่หน้าของเมสซี่คนเดิมนะครับเดี๋ยวเปิดลูกนี้ เหลือเพื่อนอยู่ตรงกลางครับเมสซี่ เราคลิกมาเสาสองเดเปโลไม่ถึง ครับ
And now they can spring out of defence.
โคเบลออกมาขวาได้ครับแล้วจะสวนลูกนี้ไม่ได้นะฮะ เบนไว้ เมสซี่ครับ
Nicely spread.
ไหลไปที่ดิแคลนไรซ์ไหลไปที่เบนไว้อีกครั้งหนึ่งไหลไปที่เมส
Rice.
ซี่ติดคอสตากุต้าแต่ยังได้อยู่ครับสเปน
Oh, that's a key interception. Messi has it in a wide position.
เบนไวท์เอครอสซิ่งมาลูกนี้หาลุงไม่เจอโอ้โหโดนโกเบลออกมารับบอลก่อนครับ
Chance here to counter.
แม่
First quarter of an hour gone.
บอลจากฝั่งของเล เวอร์เพลทนะครับ
If you have just joined us, well, you've missed no goals.
ชิงกันแล้วผมแล้วก็เสียบอลให้กับสเปน
Well read, nice interception. Rice.
ของบอลแน่นนะครับ แผนนี้บอกเลยนะ
Well, here's your hero, goal scorer, match winner, saviour, all in one.
ครับ แผนสี่ สองหนึ่งสาม นี่คือ แผนที่ของบอลแบบต่อบอลแล้วก็
Lionel Messi is indeed one of a kind, and history shows that he is
ของบอลนะครับ เดี๋ยวถ้า ใช้กองหน้า
all of those things and so much more.
คู่อ่ะ
Yeah, and we can testify to that, having covered quite a few of those games where he's...
แล้วมาดู จังหวะนี้ครับเบมโอ้โห เกือบได้ประตู แล้วซับมีจีติดบล็อก
Well, now it's a race for the ball.
เคลียร์ อืมเกือบได้ประตูครับเลเวอร์เพลท
Neymar.
ลุงครับเปลี่ยนแกนไปหาเมสซี่ เดี๋ยวเปโล เบนไว้ครับ
White.
เบนไว้จ่ายไปที่เมสซี่โอ้ไม่เข้าใจกันนะครับอื
Fiddles it through. No, that's been intercepted.
มไม่ได้เสียบอลให้กับเลเวอร์เพลทครับ
Rodri.
They've got to make this nice and quick.
แผนสี่
Mbappe.
สี่ สาม หนึ่ง สองคือกองหน้าคู่เขาจะเล่นแบบว่าต่อบอลแล้วก็สวนกลับนะครับแต่ถ้าเล่น
Rice. And Del Piero.
แผนสี่ สอง หนึ่ง สามนี่ก็จะเล่นแบบว่าต่อบอลแล้วก็ค่อยๆหาจังหวะนะครับ
Rice. Lovely feet.
ต่อบอลแล้วก็ครองบอลด้วยนะครับ
He won't be happy with that one.
อืม เอาละครับมาดูเกมต่อครับแต่
Mbappe.
If they want to counter, they could do with more speed.
ถ้าของเลเวอร์เพลทได้ บอลนะครับ คอร์เนส
Neither of these two want to come off second best.
ชื่อ อะไรไม่รู้นะครับคน นี้ ผมอ่านถูกไม่ถูกขออภัยด้วยนะ
Rice.
เดี๋ยวไปโลไหลไปที่เมสซี่โอ้โหติดคอสตากุต้าต้องเตะ
Oh, that's well spotted.
เคลียร์ทิ้งไปก่อนนะครับผลอันตรายนะครับ
Goes forward.
แล้วก็เสียบอลอีกครั้งหนึ่งครับเลเวอร์เพลทแล้วก็สเปนได้บอล
Pinches it off him. And here's Messi. White.
บุกต่อเนื่อง เบนไวท์เปิดมาลูกนี้ได้โขกเลยติดเซฟ
Chance for the header! They'll be quick to recover this.
แล้ว ยังยังได้บอลอยู่แล้วเมส ซี่มาลูกนี้ตามน้ำเลยครับโอ้โห
In he goes Goal! Spain!
เอาจนได้นะครับทีมชาติสเปน
Spain clearly executed that with considerable confidence. It only took seconds to score once the ball was recovered.
โอ้โหแล้วดูจังหวะนี้เซฟ ถือว่า เซฟได้เยี่ยมแล้วนะครับแต่ไม่พ้นอันตรายเลยเข้าทางของเมสซี่แล้วโขกเน้นๆในเสาแรกครับ
Spain get themselves into the lead.
เรียบร้อยครับสเปนขึ้นนำจากเลโอเนลเมสซี่นะครับ
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
โอ
That's what he's paid to do.
้ บอลอยู่ที่ฝั่งของ สเปนนะครับ
one nil here just before the break, and it looks as though it's going to stay that way for now.
ไปที่เนย์มาร์จูเนียร์ เนย์มาร์เปิดไปตรงกลางเดี๋ยวไปโลมงตั้งปะหมาห่มมงตั้งไม่ดีนะครับแต่ด้านของเลเวอร์เพลย์ได้บอลเมสซี่ไหลมา
And it's Messi. Ah, it looks a good ball through,
ไหลมา บรูโน่เฟร์นันเดสมองหาเพื่อนข้างใน
and he's managed to get free.
มองหาเพื่อนโอ้โหจะแหวกไปเองครับลูกนี้ก็เสียบอลให้กับเด
Oh, he's enjoyed that.
วี่
He evidently loves the contest.
สเปนได้บอลนะครับ เนย์มาร์นะเปลี่ยนแกไปหาเมส
Playing
ซี่
There will be one minute added time.
cross-field, changing the point of attack.
เบิร์นจังหวะแรกมาที่เดแคลนไรซ์
Played back in. Rice.
คิมิสไว้
White.
ไหลไปที่เมสซี่คือเมสซี่
Spain looking to pass their way through.
ไว้ ไว้ได้โอกาสเปิดเลยจังหวะนี้
Aimed in towards the centre.
แล้วก็ จบครึ่งแรกนะ
And that'll be the last act of the first half.
ครับโดย
Well, it's a half which has uh, simmered along nicely,
ทางด้านของ สเปนได้ประตูนำ ไปก่อนจากเลโอนัลเมสซี่นะ
warming up to what may be a more open second half to follow.
ครับ
Hello attendees, this is a
I'm sure they'll be very happy with their first half
สเปนจะเปลี่ยน
lost
performance and the scoreline.
แผนนะครับเป็น ด้าน
They'll definitely want to maintain their momentum now and finish the job.
เอาเดบิดเบค แฮม ลงมา
Kindly make his way to the information
เล่นมิดฟิลด์นะครับ
Spain head in, having made the crucial breakthrough.
center.
And to that end, there is a degree of satisfaction there.
เปลี่ยน เป็นทางด้านของเดบรอยนะครับ เป็นเล่นกลาง รุก
The lead by no means decisive yet, but so far so good.
เอาเมสซี่ ออก เอาคริสมัน เข้า นะครับ
one nil at the break.
อืม ในทางด้านของเลเวอร์เพลย์นะครับ เปลี่ยนแผนเป็น สี่ สอง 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 นะครับ แผนนี้นิยมใช้มากเลยนะครับ ในซีซั่นนี้ สี่ สอง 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 เนี่ย ระดับแบบ
Substitution.
มันมันสวนกลับแบบหาช่องดีอ่ะ เออ แต่ผมไม่ชอบแบบว่า
And that's the start of another forty-five minutes.
เล่นสวนกลับ อย่างนั้นอ่ะผมชอบแบบต่อบอลแล้วก็สายคอมบอล
Spain carrying a one-goal lead.
คอมบอล แล้วก็ค่อยๆหา จังหวะอะไรเงี้ยครับ
And here's Griezmann.
มาดูเกมมันต่อครับบอลจากฝั่งของสเปนนะครับคริสมัน เด บรอย ไหลไปที่เบ็ค
Spain come out this half somewhat altered.
แฮมเปลี่ยนซ้ายไปหาเนมาเนมา
Well, I think it's the perfect time to, to make a change.
เลือกข้างใน มีลุงไหม เอายังได้อยู่ เคลียร์ทิ้งไปก่อนแล้วเล
Well, he got rid because he was under pressure.
เวอร์เพล
White, a searching ball that into space.
เปิดยาว ให้เมสซี่ลูกนี้ไม่
Beckham.
ไม่ได้นะฮะ บอลทางฝั่งของสเปนกัน
And it's Beckham.
ต่อนะครับ ไหลมาตรงกลางแล้วเดบรอยมี
De Bruyne.
โอกาสซัดมาลูกนี้ต้องเซฟทิ้งไปก่อนนะครับโอ้โห
And De Bruyne! That was superb goalkeeping.
ปล่อยให้เดบรอยโล่งอย่างนั้นนะฮะ
I think he's done great there, both reading it and dealing with it.
เกือบได้ประตูที่สองนะครับสเปน
Spain have their third corner.
ฝั่งนี้มันต้องเปลี่ยน เท้าซ้ายนะครับในการเปิดนะครับ เดี๋ยวของคริสมันนะครับ จะเปิดเตะมุมครั้งนี้คริสมันเปิดมาเสาแรกมาลูกนี้โดนเคลียร์ทิ้งไปก่อนครับ
And he's gone looking for safety.
เอ็มบัป เป้
River Plate can counter promptly here.
เปลี่ยน แกนไปทางขวาเป็นไว้ บอลลงสวยอ่ะแล้วจ่ายพลางมาเข้าทางของเนมา ยังไม่รีบ เดี๋ยวเปลี่ยนมาหาคริสมัน
That is good alertness.
Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore.
เสีย บอลกันเลยนะครับ สเปน ยังเมสซี่โหวนอยู่
And that means just one thing, I suppose.
เอาแล้วจ่ายเสียบอลครับเลเวอร์เพล ท
Yeah, they just simply want to engage the counter-attack.
จะโดนสวนหรือไม่นะครับลูกนี้ต่อโซนได้สวยนะครับอัลฟอน
The attendance for this match was
โซเดวี่มองหาเพื่อนดาบิด
Gets his pass
seventy thousand
เบคแฮมมี
away.
nine hundred eighty-seven.
พื้นที่มีโอกาสเลยชิปมาหาลุงเล่นติดเซฟนะครับลูกนี้โอ้โห
Rices! Cleared away.
เกือบจะได้ประตูที่สองนะครับทางด้านของสเปน
Beckham. So, Jim, what are you thinking?
คิมิชครับ
Well, it's a natural instinct to defend when ahead, but it's too early for them to settle into that practice just now.
เบนไว ท์คิมิช ทำชิง คริสมัน คริสมันลากไปเองลากไปเองและคืนมาที่เบนไวท์มีโอกาสบรรจงและเปิดมองหาลุงลูกนี้โมเคลียร์ทิ้งไปก่อน
Rummenigge trying to keep this in.
แล้ว เคลียร์โอ้โห เป็นบุกหนักครับ กิมิดได้บอลไหลไปที่ลุงไม่ผ่านโรดิเกอร์ครับต้องเตะเคลียร์ทิ้ง โอ้โห
Gently done.
เอาเลยจังหวะ แทงมาที่เนมาร์จูเนียร์
Can he get it through? Neymar.
ต่อส้นมา ที่เดวี่จะเปิดลูกนี้โดนโรดิเกอร์มาทำลายจังหวะไปก่อน
He's in space and looking for options.
นะครับ
Davies made a surge from full-back.
โอ้โหถือว่าริเวอร์เพลทยังไม่ได้
Fires from distance.
ครึ่งหลังยัง ไม่ได้โอกาสบุกเลยครับเป็นทางด้านของคริสมันนะตวัดมาข้างในติดบล็อกออกหลังเลย
He's got space in the area. That's a good block, but at the expense of a corner.
ยังได้เตะมุมนะครับทางด้านของสเปน
Corner number four coming up here.
ต้องเปลี่ยนแผนต้องแก้เกมแล้วครับทางด้านของริเวอร์เพลทนะครับ ต้องบุกไปฝ่ายเดียวครับโดนบุกไปฝ่ายเดียวนะครับ ทางด้านของสเปนก็ เปลี่ยนเนย์มาร์ออกนะครับเอาเคซ่าเข้านะครับอาจจะเล่นบิกเคอร์เลอร์นะครับ มาดูการแก้เกมนะตอนนี้ก็ นำอยู่แค่หนึ่งประตูนะครับ ก็ ไม่แน่นะครับ อาจจะโดนตีเสมอแล้วก็ อาจจะโดนตีเสมอ
Substitution for River Plate,
เดี๋ยวจะเกมพลิกเป็นทางด้านของริเวอร์เพลทมา
number twenty-two, number eighteen,
สองประตูต่อหนึ่งก็ไม่แน่นะครับ
Messi. Number eight, Bruno Fernandes.
เตะมุมทางด้านของสเปนนะครับ
Number eleven, Maradona. Number twenty,
คริสมันนะครับจะเปิดลูกนี้
Mbappe. Coming on the field,
เปิดมาตรงกลางมาได้โขกมาเอาตรงเซฟทิ้งเคลียร์ยังไม่พ้น
number twenty-one, number seventeen, Rafael Leao.
เคลียร์ทิ้งไปก่อนนะครับ
Fence has got rid of that.
Five,
โอ้โหได้โอกาสเยอะมากเลย
Ruben Neves.
ครับทางด้านของสเปน
And now a sudden chance to counter.
ไหลมาที่คริสมัน
Griezmann.
คริสมันเลือกยัง ไง
Number six.
เลือกไปที่เบนไว เปิดมาลูกนี้โอ้โหได้
It's a good-looking cross.
Substitutions taking place.
มง
Not pretty, but it gets the job done.
แล้ว ยังไงยังไม่พ้นโรดี้เคลียร์ไปก่อนนะครับโอ้โห
Spain surely have to be commended for their drive and desire.
บุกหนักจริงๆครับสเปน
Most teams would be taking the easier defensive route by now.
ไหลมา ตรงกลาง แล้ว ลุง ลุงมีโอกาสและซัดมาลูกนี้ติดเซฟอีกโอ้โห
Rummenigge! It's loose now and they won't get it back.
บอล ยังไม่ออกยังได้อยู่คิมิช
Kimmich
คิมิชไหลมาลูกนี้ได้ไหมไม่ได้ ครับ
tries to get it clear.
เอาจะสวนจะ สวนทางด้านของเลเวอร์เพลท
They need to play this quicker in transitions like this.
จะมามุเซียล่าไหลไหลไป ที่กิเลียนเอ็มบัปเป้ขออภัยราฟาเอลเลียวโอ้โหจ่ายจังหวะนี้พลาดครับ
Threads one in.
Well, it seems as if he's just had a momentary lapse and, and slipped into tunnel vision, because he had
เลียว ไม่ใช่โอกาสยิงเองนะ ครับเมื่อกี้เนี่ย ถ้ายิงเองก็มีโอกาสที่จะ
good options around him and he failed to get his head up.
ตีเสมอได้นะฮะ เคซ่านะครับได้บอล
Chiesa.
รอเพื่อนเติมเพื่อนไม่มีนะครับแหวกไปเองลูกนี้เคซ่ายัง ไม่ยิงครับ
Out to the left it goes.
แต่ด้านของ ขึ้นหลังมา ตรงกลางเควินเดบ
Looking tidy in possession here.
รอยคิมิชยกมา ลูกนี้เสียบอลนะครับ
Oh no, he's got that wrong.
จัดโตก็ยังไม่ ได้นะครับเลเวอร์
Keep the ball and you
There will be one
เพลท
win the game. It really is that simple.
minute added time.
ไหลไปที่เค ซ่าโอ้โหเคซ่าครับ
Over to the left.
หมดเต็มมือนะครับ ลูกนี้ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะจ่ายนะครับลูดิเกอร์แล้วก็จบเกมไปว่าสเปนเอาชนะลิเวอร์เพลทไปได้
And that is that. Spain have held on. They have doggedly, sometimes frantically,
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจาก
preserved the tightest of leads.
ลีโอเนลเมสซี่นะครับ
How do you look back on the game then, Jim?
ก็ถือว่าเหนียวนะเหนียว
Well, that was a hard-fought win with a defensive masterclass.
นะเหนียว ไอ
They backed up their goal with a, a resilience that was first class.
ประตู ของลิเวอร์เพลทนะครับ เซฟไปถึง สี่โอ้ลูกจ่อ
And with that, it's time for me to thank Jim Beglin and to wish you a very good evening.
ๆก็ ก็ จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยทางด้านของอาจารย์จ๊อกเอาชนะพาคินไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในเกมนี้ก็ถือว่ายัง เขายังไม่รู้แผนเราก็อาจจะเป็นได้นะครับก็ขอบคุณที่เล่นมาเล่นด้วยกันนะครับก็ใครที่ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับเราจะไปท้าสตรีมเมอร์คนอื่นๆคนต่อไปจะเป็นใครก็รอดูครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาตัวท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ คุณไม่กดติดตามให้แล้วใครจะไปกดล่ะกดให้หน่อย